เตรียมตัวหัวเราะกันให้ท้องคัดท้องแข็งได้แล้วล่ะค่ะ แต่แหมไม่ใช่เพราะตลกคาเฟ่ที่ไหนนะคะ เป็นฉากหนึ่งในละครโรแมนติกคอมเมดี้อารมณ์ดีเรื่องแอบรักออนไลน์ ที่จู่ๆผู้จัดพี่แอนทองประสมก็นึกครึ้ม จัดให้พระเอกหมากปริญได้มีโอกาสจัดหนักจัดเต็ม ย้อนวัยใส่ชุดนักเรียนเก๋ๆ โชว์ skill การ dance ในเพลงลูกทุ่งแบบบ้านๆของหญิงลีซะอย่างนั้น งานนี้เจ้าตัวออกปากว่าซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นมาสองวันเต็มๆ แถมยังได้ทัพเสริมเป็นแดนเซอร์ที่เต้นกันจนลืมหายใจลืมอายุอย่างพี่ท็อปดารณีนุชอีก บอกเลยว่างานนี้ ความสวยน่ารักของสาวคิมตกกระป๋อง เพราะความแรงแบบสูงอายุมาแรงกว่าค่ะ
พี่แต่ละคนนี้ก็อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วนะครับก็ สุดยอดเต้นกันสุดยอดมากเลยฮะ
เรียกว่ารวมกันทั้งห้องฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ไม่พอต้องถ่ายย้อนไปกรุงสุโขทัยค่ะ
ย้อนอีก ครับ
เหนื่อยกันนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วพี่อะแค่นี้เดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วที่บ้านมีออกซิเจนถังแต่น้องยังต้องต่อใช่ไหม
อ๋อ ต่ออีกใช่ต่ออีก
คิมขาสั่น
ขาสั่น
คิมจะมาสั่นอะไรพี่กับหมากเต้นกันไส้ตับ
เพิ่งเข้ามาตอนท้ายคือมาแอบดูใช่ไหมคะ
และและท่าของคุณอะไรคะ
ก็ถ้าเราต้องแบบอย่างเงี้ยแล้วใส่ส้นสูงเงี้ย
ท่าท่าท่ายังไง ต้องย่ออย่างนี้เหรอ
ต้องเต้นทุกอย่างอย่างนี้ก่อนเพราะว่าทุกคนตัวเล็กกันหมดมีแต่เราตัวใหญ่
เป็นครั้งแรกครับผมที่ร้องแบบเต็มๆแบบนี้ครับผมผมก็ไปฝึกมาประมาณสองวัน
แล้วไม่บอกด้วยนะ
ใครจะบอก
ว่าเป็นเพลงหญิงลีนึกว่าเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
ผม แอบฟังในรถดังๆคนเดียว
แดนเซอร์ไม่สามารถจะมาเต้นประกบฝั่งขวาเขาได้เพราะว่าจะบังเนื้อก็ต้องไปเต้นอยู่แต่ฝั่งนู้นมาเต้นเต้นอยู่มันบอกว่าพี่ครับบังเนื้อบังเนื้อ
บะพี่บังบัง เรียกว่าฉากนี้ก็เป็นฉากที่มีสีสันมากๆอีกฉากหนึ่งทำให้ทำให้ทุกคนเนี่ยดูก็คงสนุกสนานไปกับพวกเราที่เล่นเมื่อกี้ด้วยครับผม